เราคงเคยมีประสบการณ์กับตัวเองและเคยถามตัวเองบ่อยๆว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ทำไมเรามีทุกอย่าง มีงานทำที่ดี มีความมั่นคงทางด้านการเงิน แต่ทำไมสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าได้ขาดหายไป อะไรคือจิ๊กซอว์ตัวนั้น มันอยู่ที่ไหน ยิ่งเราพยายามจะไขว่คว้าหา ยิ่งดูเหมือนว่ามันยิ่งห่างไกลออกไป เราก็พยายามทำตามบรรทัดฐานของสังคมที่ได้ตีกรอบเอาไว้ว่าการเป็นคนประสบความสำเร็จต้องมีอะไรบ้าง แต่ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ ทำไมไม่สามารถตามหาจิ๊กซอว์ตัวนั้นได้ เราดำเนินชีวิตไปตามรูปแบบของสังคม เราตอบโต้ต่อผู้คน สถานการณ์ แบบอัตโนมัติ ปราศจากการกำหนดทิศทางในความเป็นตัวของตัวเอง และมักจะให้สถานการณ์ข้างนอกบีบคั้นเรา เราถึงจะเปลี่ยนแปลง ด้วยกฎเกณฑ์ของสังคม ทำให้เราไม่สามารถค้นพบตัวเองได้ แล้วตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นสามารถหาได้ที่ไหน แล้วที่แท้จริงสามารถค้นพบได้อย่างไร และเราสามารถสร้างสรรค์กำหนดออกแบบชีวิตตัวเองได้หรือไม่ เราโดนแม่พิมพ์ของสังคมหล่อหลอม ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไร อะไรคือความสุขที่ตามหา เราใช้ระบบประสาทสัมผัสภายนอกทั้งห้า ตา หู จมูก ลิ้น กาย ที่เป็นอัตตาและบุคลิกภาพภายนอกที่ขับเคลื่อนทั้งความปรารถนาและความกลัว เราใช้ชีวิตอยู่บนความคิดเห็นของคนอื่น การเปรียบเทียบ การตัดสินจากคนอื่น จนหาตัวเองไม่เจอ การค้นหาตัวเองเป็นปัญหาคลาสสิกของมนุษย์ทุกคน ต้องการค้นพบตัวตนและความสุขที่แท้จริง เราออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆ เปลี่ยนที่ทำงาน ไปเที่ยว เพื่อบางที เราคิดว่าเราอาจจะเจอตัวเองจากสภาพแวดล้อมเหล่านี้ แต่ดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ผล มันแค่ทำให้เราสบายใจขึ้นแค่ครั้งคราวเท่านั้น แต่เมื่อเรากลับไปสู่การดำเนินชีวิตที่ปกติของเรา ทุกอย่างก็เหมือนเดิม การที่เราจะค้นพบตัวเองได้นั้น ผู้นำทางด้านจิตวิญญาณหลายท่านได้ชี้ทางไว้ว่า ให้เราฟังเสียงหัวใจตัวเอง ตรงนั้นจะมีเสียงที่คอยชี้นำทางเราอยู่ เพียงเราละเลยเสียงเล็กๆนั้นอยู่ตลอด หยุดเสียงความคิดในหัว และฟังเสียงของหัวใจแทน อย่าฟังเสียงภายนอกจนลืมตัวตนที่แท้จริง และหยุดแคร์หยุดใส่ใจกับคำพูดเชิงลบ การด้อยค่าเปรียบเทียบ เพราะจริงแล้วไม่มีใครสนใจเราเรื่องราวของเราตลอดเวลา ให้เราปล่อยวางลงไป เสียงเหล่านั้นเป็นแค่กระจกสะท้อนให้เรากลับมาดูแลตัวเอง ฝึกอยู่กับปัจจุบัน กลับมาโฟกัสอยู่กับลมหายใจ และอยู่กับความเงียบ จะทำให้เราเจอปัญญาญาณ และจะช่วยเพิ่มระดับความมั่นคงภายใน เราต้องคิดให้น้อย ใช้หัวใจรู้สึกให้มาก แล้วจะเจอผู้นำทางในชีวิต เสียงกระซิบภายในเป็นแผนที่นำทางสู่ตัวตนที่แท้จริง ค้นพบเป้าหมายของชีวิต ทำให้เชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว การเดินทางสู่ภายในเป็นการเปิดโลกของตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา ทำให้กล้าที่จะเป็นตัวเอง เป็นเสียงที่นำทางเราไปสู่ที่สงบสุข เพื่อการยกระดับจิตสำนึก เพื่อการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตใหม่ ไปสู่ชีวิตที่สามารถสร้างสรรค์และออกแบบตามที่ต้องการ เชื่อมต่อกับตัวเองช่วยให้รู้จักและเข้าใจความรู้สึกและอารมณ์ของตนเองมากขึ้น เราจะรับรู้ถึงภาวะอารมณ์ที่เกิด และตอบสนองต่ออารมณ์นั้นได้อย่างมีสติ ความคิดต่างๆ จะไม่ลื่นไหลไปตามกระแสเชิงลบ ทำให้เราอยู่ในระดับแรงสั่นสะเทือนที่สูง ซึ่งจะช่วยนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และทำให้การตัดสินใจที่ดีขึ้น เมื่อมีความเข้าใจในตัวเอง จะช่วยให้เรามีการตัดสินใจในชีวิตที่มีความคิดที่ชัดเจน และไม่ถูกอารมณ์ชี้นำ และเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่ามีจุดไหนที่ต้องปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้น ยอมรับตัวเองทั้งในด้านดีและไม่ดี ซึ่งปกติทั่วไปแล้วเรามักจะหลีกเลี่ยง และไม่ยอมรับพฤติกรรมด้านมืด แต่ถ้าเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาและปลดปล่อยตัวเอง การยอมรับด้านมืดของตนเอง เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำ ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ นิสัยพฤติกรรมต่างๆ ความคิดเชิงลบที่เราตระหนักว่ามันไม่ได้ส่งผลที่ดีต่อเรา หรือเป็นกำแพงที่บล็อกไม่ให้เราไปไกลได้มากกว่านี้ การยอมรับด้านมืด คือการรับรู้และตระหนักว่าเรามีสิ่งนี้อยู่ ไม่จำเป็นต้องไปกลบมันไว้ รับรู้อย่างมีสติ ไม่ไปว่าโทษ ว่ากล่าวตัวเอง แค่เข้าใจและค่อยๆเยียวยา ก็จะทำให้เราก้าวผ่าน และจนในที่สุดสามารถ transform ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่เราปรารถนา การฟังเสียงหัวใจคือการเชื่อมต่อกับตัวเองภายใน ที่จะนำทางเราไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า มีผลลัพธ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เข้าใจความต้องการตัวเองอย่างแท้จริง และที่สำคัญเราจะเจอความสุข และจิ๊กซอว์ตัวนั้นที่เราตามหาอยู่